สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่ามายเลิฟด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนค่ะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ มายเลิฟเจเจ นะคะ คลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ได้ไปฟังคลิปของคุณนาทีเนาะ ที่พูดถึงนะคะ กับยายเนาะ ยายสหายลุงป้าทั้งสองนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ว่าในคลิปนั้นเราได้ยินพูดถึงว่าสหายลุงคนที่สองที่ออกไปนะคะ ก็คือยายจำลองใช่ไหมคะ ที่พูดถึงนะคะ ก็คือในวันที่ยายออกไป แล้วก็วันนี้เอาคลิปของยายมาเปิดให้ FC ลุงป้าฟังเนาะ แล้วเรา มายเลิฟเจ ก็ได้เข้าไปฟังนะคะ ในสิ่งที่ป้าจำลองออกมาพูดเนาะ ความในใจของยายจำลองนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือพูดถึงว่า ไม่พอใจในสิ่งที่ลุงพูดนั่นแหละค่ะว่า ยายเป็นคนออกไปเองทั้งสองยาย ว่ามีความสมัครใจออกไปเอง ยังต้อนรับอยู่นะ ถ้าจะกลับมา ก็คือไม่พอใจในสิ่งนั้นแหละว่า เมื่อก่อนทำไมไม่พูดแบบนี้ เมื่อก่อนน่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC ลุงป้า หรือยูทูบเบอร์ข้างลุงป้า ด่าเขาสารพัดจะด่า ทำไมไม่ออกมาปกป้องเขา แล้ววันนี้จะมาบอกว่า ยายออกไปเพราะยายออกไปเอง เลือกที่จะออกไปเอง ก็คือเหมือนกับว่า ลุงไม่เคยปกป้องเขา ไม่เคยที่จะห้ามยูทูบเบอร์หรือห้าม FC ของลุงมาด่าเขา อันนี้ยายต้องย้อนไปดูด้วยนะว่า ในวันที่ยายด่า FC หรือว่านะคะ ด่ายูทูบเบอร์ด้วยกันเนี่ย ลุงไม่เคยสั่งให้ใครไปด่าใคร อันนี้ยายต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะ ไม่เคยสั่งให้ใครไปด่าใครหรอก แล้วก็ไปห้ามใครก็ไม่ได้ด้วยแหละว่าอย่าด่ากันนะ เพราะแต่ละช่องมีช่อง YouTube ของตัวเอง แม้แต่ยายนะคะ ก็ไปด่าอีกคนจนได้คดีมาน่ะ ก็เพราะยายเลือกที่จะด่าเองไง เลือกที่จะเป็นคนด่าคนอื่นเขาเอง หรือคนอื่นเลือกที่จะมาด่ายายเองน่ะ แล้วจะให้คนคนหนึ่งไปห้ามว่าอย่าให้เขามาด่านะ ห้ามได้แต่เขาจะฟังไหมล่ะยาย ห้ามเขาได้แต่เขาจะฟังไหมล่ะ วันนี้ฝนตกนะคะทุกคน ยายต้องแยกแยะให้ออกว่าระหว่างคดีกับการด่าทอทางโลกโซเชียลเนี่ย มันคนละส่วนกัน ที่ยายจะเอานิสัยส่วนตัวของแต่ละคนออกมาพูดว่าลุง นิสัยส่วนตัวลุงออกมาพูดว่ายาย ที่ยายพูดมาน่ะ มายเลิฟเจเจเข้าใจในส่วนนั้นนะ แต่ว่าจะให้บอกว่าลุงมีนิสัยหรือยังไงเกี่ยวกับคดีเนี่ย มันคนละส่วนกันนะยาย ส่วนคดีลุงไม่ได้ทำ ยายก็เคยพูดมาเสมอไม่ใช่หรือว่าลุงไม่ได้ทำ ลุงเป็นคนบริสุทธิ์ ลุงไม่ได้ทำน้อง ถึงวันนี้ยายจะออกไปจากลุง ยายจะไม่พอใจ FC ลุงป้า ไม่พอใจยูทูบเบอร์ที่ไปด่ายาย แต่มันคนละส่วนกันกับการที่ลุงมีคดีนะยาย ยายต้องคิดให้ได้นะ ในส่วนนี้นะคะ โอเค ยายอาจจะน้อยใจ ไม่พอใจ ไม่อะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือที่ยายบอกนะคะ เกี่ยวกับว่า การที่ลุงโดนสื่อสัมภาษณ์น่ะ ว่าเป็นยาย ยายจะไม่ทำเด็ดขาด ที่ต้องแหงนหน้าสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ แล้วมายเลิฟเจเจก็เข้าไปดูคลิปที่ลุงให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้ว อันนี้มายเลิฟเจเจก็ขอแย้งด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่เห็นด้วยในสิ่งที่ลุงทำนั่นแหละ ต่อให้คุณนทีบอกว่าลุงอยากให้นักข่าวถ่ายศาลพระพรหมไปด้วย อันนี้มายเลิฟเจเจไม่เห็นด้วยนะในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าการที่เราจะให้สัมภาษณ์ใครสักคนเนี่ย มันควรจะลงมาสัมภาษณ์ยืนคู่กัน ซึ่งให้เกียรติซึ่งกันและกัน อันนี้มายเลิฟเจเจก็เห็นด้วยกับยายจำลองนะคะ เพราะว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถึงเราจะยุ่งแค่ไหน เมื่อเราอยากจะให้สัมภาษณ์ เราก็ควรลงมาให้สัมภาษณ์ เขาจะถ่ายหรือไม่ถ่ายศาลพระพรหมเป็นสิทธิ์ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะบังคับให้เขาถ่ายหรือไม่ถ่ายนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ อยู่ที่ตัวนักข่าวแต่ละช่องที่จะถ่ายและนำเสนอออกไปนั่นแหละค่ะ ก็คือมันเป็นมารยาทอย่างหนึ่ง ที่เราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน อันนี้มายเลิฟเจเจก็ขอติงตรงนี้แล้วกันเนาะ ต่อให้เราจะมียุ่งแค่ไหนน่ะ เมื่อออกสื่อ หรืออยู่ในสื่อสาธารณะที่คนเห็นทั่วโลกเนี่ย ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันในส่วนนี้ ก็ขอให้ลุงปรับปรุงในส่วนนี้แล้วกัน รู้ว่ายุ่ง รู้ว่างานเยอะ แต่เราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยในส่วนนี้นะคะ อย่าลืมนะ ลองหันไปดูดาราหลายๆคน ที่ทำตัวแบบไม่ให้เกียรตินักข่าว ไม่ให้เกียรติคนในกองถ่ายเนี่ย คนเหล่านั้นก็ถูกตำหนิออกสื่อ หรือบางคนดับไปก็เพราะพฤติกรรมอะไรที่มัน ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะ มันมีส่วนนี้ด้วย ยิ่งช่วงที่เราจะนะคะ ไปฟังคำพิพากษาตัดสินคดีเนี่ย เราก็ควรจะให้เกียรติทุกๆคนที่เดินเข้าหา เพราะนั่นมันคือสิ่งหนึ่งที่เราจะสื่อสารออกทั่วโลกนะ ให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้อยากให้ลุงนึกถึงส่วนนี้ด้วยเนาะ ยิ่งถ้าเราไปมีปัญหากับสื่อช่วงนี้นะคะ เขาไม่มีทางที่จะพูดให้เราในด้านดีแน่นอนนะคะ เขาจะโจมตีและพูดลับหลังเรายังไงเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำไป เพราะนั่นมันคือสื่อนะคะ ก็เหมือนกับช่วงนั้นน่ะ เขาไปพูดลับหลังเราสารพัดยังไงเนี่ย คนที่อยู่ข้างเขาเหล่านั้น หรือว่าคนที่อยู่ละแวกในส่วนที่เขาไปพูดน่ะ คือเราเสียหายไปหมดแล้ว เขาเชื่อทางข่าวไปหมดแล้วอะ ว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คืออยากจะติงลุงกับป้านะคะ ก็อยากให้เอาส่วนนี้มาปรับปรุงหน่อยแล้วกันเนาะ การที่เราจะให้สัมภาษณ์ใครสักคนหรือให้สัมภาษณ์สื่อหลักเนี่ย แทนที่เราจะลงมา มันก็ไม่ได้เสียเวลามากมาย เราลงมาเราสามารถปีนขึ้นไปทำใหม่ก็ได้ หรือถ้าจะให้เขาสัมภาษณ์ ก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ผมเสร็จตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมลงไปสัมภาษณ์ช่วงนี้ช่วงนี้ได้ไหม เพราะมันการไปยืนสัมภาษณ์อย่างนั้นมันก็เหมือนกับนะคะ เราไม่ให้เกียรติเขานั่นแหละ เหมือนที่ยายเขาพูดนั่นแหละ ก็ถูกต้อง กาลเทศะบางอย่างเนี่ย เราก็ควรคิดได้นะคะ เราก็ควรคิดได้ในส่วนนั้นน่ะเนาะ อันนี้ก็คือติติงในส่วนนี้แหละ แต่สำหรับยายที่พูดเรื่องคดีของลุง หรือว่าพูดถึงพฤติกรรมของลุง หรือพูดถึงพฤติกรรมของยูทูบเบอร์ หรือว่า FC ลุงป้าที่ไปด่าเขาเนี่ย ถ้าเราไม่ด่าเขาก่อน หรือเราไม่พูดอะไรที่มันนะคะ ไม่ดี เขาก็คงไม่ไปด่าเราอะ เหมือนกับที่บอกว่านะคะ ลุงสั่งให้ยูทูบข้างกายไปด่าเนี่ย เราไม่ได้ยินกับหูว่าเขาเป็นคนสั่งเนี่ย สิ่งนี้ก็ไม่ควรพูดออกไปว่าเขาเป็นคนสั่ง อย่าลืมว่าขนาดยายน่ะ มีคน FC เนี่ยคอมเมนต์ไปหายายน่ะ บางทีเขาไม่ได้ว่าอะไรให้ยายด้วยซ้ำไป ยายอ่านคอมเมนต์ไม่รู้เรื่อง อ่านคอมเมนต์ไม่เข้าใจในคอมเมนต์ที่เขาพิมพ์ไปน่ะ ยายก็ด่า FC ไปแล้วอ่ะ อย่าไปแบบเสียหายแล้วอ่ะ เนี่ย ส่วนนี้ยายก็ต้องเอาไปดูด้วยว่าที่ยายด่าเขาไปแบบนั้นน่ะ เขาจะไม่ด่ากลับยายหรือ มันก็ดูอยู่ที่ตัวยายด้วยอ่ะ เพราะว่ายายเลือกที่จะด่าไปด่ามาไง เขาถึงต้องมาด่ายายนะ จะให้คนคนหนึ่งหรือสองคนไปห้ามยูทูบเบอร์ทั่วประเทศเนี่ย ที่เขามีอคติกันแล้วอ่ะ จะไม่ให้ไปด่าซึ่งกันและกันเนี่ยมันห้ามใครไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนนี้ยายก็ต้องคิดด้วยแล้วกันนะคะ ความดีที่สะสมหรือว่าอยู่ด้วยกันมาเนี่ย เราก็เก็บส่วนนั้นไว้นะคะ อะไรที่ยายคับแค้นใจบอกจะนะคะ จะพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ อันนั้นมันคือพฤติกรรมส่วนบุคคล หรือพฤติกรรมภายนอกที่ไม่ได้ไปเกี่ยวยุ่งกับคดี ยายก็ไม่ควรจะเอาพฤติกรรมเหล่านั้นมาพูดให้เขาเสียหาย เพราะมันไม่ได้อยู่ในคดี อันนี้คือเขาจะตัดสินคดีในวันที่ 31 คือคดีหลักที่คนในครอบครัวเขามีปัญหากัน ต่อให้พฤติกรรมของคนในครอบครัว เขาจะพูดเสียดสีหรือด่าทอกัน หรือว่ามีปัญหากับยาย นั่นมันคือเรื่องส่วนตัว มันไม่ได้เกี่ยวกับคดี ยายต้องคิดตรงนี้ด้วยนะคะ จะพูดหรือว่านำเสนอในด้านลบของเขาเนี่ย ทำไมยายไม่พูดตั้งแต่วันที่ยายอยู่กับเขาล่ะ ว่าเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ เมื่อยายออกมาแล้ว ยายพูดแต่ด้านลบของเขาอีกคนหนึ่งเนี่ย บางทีนะคะ การพูดลบให้ผู้อื่นเนี่ย มันก็มองได้หลายอย่าง คือคนเราเนี่ยเมื่อไม่ชอบกันแล้ว ก็จะทำทุกอย่างหรือพูดทุกอย่าง ในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบนั่นแหละค่ะ แล้วคนที่เข้าไปติดตามเนี่ย ลุงป้าก็ต้องคิดด้วยว่าคนที่เข้าไปติดตามไปฟังยายจำลองพูดเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ย จากที่ไม่เชื่ออาจจะเชื่อก็ได้ เพราะว่าเขาเคยอยู่กับลุงกับป้า และเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน เวลาพูดอะไรออกไปเนี่ย สังคมจะเชื่อส่วนนั้นเยอะด้วยซ้ำไปสิ เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกัน ต้องเห็นพฤติกรรมซึ่งกันและกันน่ะนะคะ เนี่ยมันก็คือเป็นผลเสียในทางหนึ่ง ที่วันที่มีปัญหาและไม่เคลียร์ใจกันนั่นแหละค่ะ มีปัญหาไม่เคลียร์ใจกัน ไม่พูดกัน มันก็เลยมีสิ่งนี้ออกมาในวันนี้ไงคะ เนาะ เอาไปเป็นบทเรียนแล้วกัน เวลาเราอยู่ด้วยกันกับใครเนี่ยนะคะ เวลามีปัญหาควรเคลียร์และเคลียร์ใจกัน พูดคุยกัน ไม่ใช่ออกมาตอบโต้หน้าสื่อ ยกหูโทรศัพท์คุยกัน เพราะต่างคนต่างมีเบอร์ของกันและกันอยู่แล้ว จะได้ปรับความเข้าใจกัน พอวันที่เขาออกมาแฉ และสังคมเขาดันไปเชื่อด้วยสิ เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ ยังไงเขาก็ต้องเชื่อ เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ เนี่ยมันเสียเปรียบตรงคำว่าอยู่ด้วยกัน เคยอยู่ด้วยกัน ต้องรู้พฤติกรรมซึ่งกันและกัน ทำให้คนเชื่อเรื่องนี้เยอะก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ วันนี้มันอาจจะนะคะ มายเลิฟเจเจ <laughs> ขอรูปลงเนาะ เพราะว่าอยากให้เห็นต้นไม้เปลี่ยนสีกำลังสวยๆค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้มันกำลังเปลี่ยนสีเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือมาเป็นกำลังใจให้ลุงป้าแหละค่ะ และส่วนยายเนาะ ก็เวลาเราจะพูดในพฤติกรรมของใคร มันไม่เกี่ยวกับในคดี ยายก็ต้องแยกแยะให้ออกด้วย เพราะว่ายายก็อายุเยอะแล้ว จะเอาพฤติกรรมเก่าๆของเขามาพูดในวันที่เขากำลังจะตัดสินคดี ทำให้คนอื่นเชื่อว่าลุงนะคะ ผิดในคดีนั้นหรือเปล่า อันนี้ยายต้องคิดด้วยนะคะ ในส่วนนี้เนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะ ก็ฝาก FC ลุงป้าและกัน ใครที่พอมีกำลังก็ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้านั่นแหละค่ะ ทุกๆตัวที่ทำออกมาของ TP Skin บริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะคะ และก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้า มาดิพีชของคุณรัชนี รูทิแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนุนวัฒน์ และก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคน FC สายลุงป้าที่ค้าขายทางออนไลน์กันนี่แหละค่ะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ก็ขอให้ FC เก่า My Love FC ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการ ครอบครัวอบอุ่นกันทุกๆคนนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ